ถ้าทำตามนี้จะเห็นกายทิพย์ โดย หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย การดูกายทิพย์ และวิธีการทรงกายจักรพรรดิ ร่างกายที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เป็นแค่ธาตุสี่ ที่รวมกันขึ้นมา เป็นสิ่งที่โลกโลกเรียกว่าเรา แต่แท้จริงแล้วนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีส่วนไหนในร่างกาย อันเน่าเหม็นสกปรกนี้ ที่เป็นเราแม้แต่อย่างเดียว ทุกอย่างกำลังแก่ตัวลงตามกาลเวลา และในไม่ช้า จะสลายตัวคืนสู่ธรรมชาติไปในที่สุด กายทิพย์ คือรูปและนาม ที่ประกอบขึ้นจากจิต และมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะอารมณ์ ของจิต กายทิพย์ คือกายที่ซ้อนอยู่ในกายเน่าๆ กายเน่าๆนี้ ที่กายทิพย์ซ้อนอยู่ เป็นเพียงเปลือกเท่านั้น ทุกวันนี้ เราเหมือนตัวทาก ที่อาศัยอยู่ในเปลือก ซึ่งเปลือกนี้แหละ ที่เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะดำรงอยู่ในภพมนุษย์ได้ เมื่อเปลือกแตกไป จิต หรือกายทิพย์นี้ ก็จะไม่อาจทรงอยู่ในภพมนุษย์ได้อีกต่อไป ซึ่งเป็นที่ที่เราเอาร่างกายเนื้อมารับกรรมใช้กรรม หรือมาสร้างบุญบารมี มาปฏิบัติ ต่อไปนี้ จะลงลึกในส่วนกายทิพย์ ซึ่งเป็นรูปและนาม ที่ประกอบขึ้น ถูกตกแต่งขึ้นจากอำนาจกรรม และสภาวะจิต ที่ส่งผลต่อกายทิพย์ ว่าจะมีรูปร่างเช่นไร หากกำหนดดู ให้ทำจิตให้สบายสบาย อธิษฐานขอกำลังบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ขอดูเพื่อศึกษา แล้วกำหนดไป จับอารมณ์แรก จิตจะเห็นถึงกายทิพย์ที่ซ้อนอยู่ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเกรง วางใจสบายสบาย ส่งอารมณ์กระแสหลวงปู่ที่ไหลผ่านเข้าสู่จิตเราให้มีกำลัง แล้วน้อมอารมณ์ คล้ายการนึกแล้วเห็น แต่ไม่ใช่อุปทาน ขอแค่สบายใจ และอาราธนากำลังหลวงปู่ ก่อนกำหนดทุกครั้ง แล้วไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ให้มีความกล้า นึกกำหนดไป หลวงตาเมตตาสอนว่า อุปทานต่างๆหลวงปู่ท่านคุมปิดให้หมด เราไม่ต้องกังวล นิมิตที่เห็นนั้นจริงทุกประการ ซึ่งหลักการนี้ ยังใช้กับการกำหนดดูภพภูมิด้วย และที่สำคัญที่สุด และเป็นพื้นฐานหัวใจสำคัญ ของวิชาเปิดโลกทั้งหมด คือพรหมวิหาร ซึ่งหลักการง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย หลวงตาสอนว่า รักทุกคน ไม่เกลียดใคร ไว้ใจบางคน ซึ่งแปลถึงว่า เราไม่มีอคติกับใครๆ รักทุกคน โดยไม่มีสิ่งใดแฝง แต่ในทางเดียวกัน ก็เป็นการมีเมตตาอย่างมีปัญญา ทั้งนี้ในการทรงอารมณ์หลวงปู่ในการน้อมไปดูนั้น การกำพระผงจักรพรรดิ จะช่วยได้มาก สำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆ ที่อำนาจจิตยังทรงกำลังหลวงปู่ได้ไม่นิ่งพอ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เป็นพระมหาบรมโพธิสัตว์เจ้าบารมี รวมทั้งก่อนและหลัง รับพยากรณ์ถึง80อสงไขย กับเศษแสนมหากัป และสร้างบารมีพิเศษด้านกำลังจักรพรรดิ เราสามารถน้อมนำพลังงานของท่าน มาเพื่อใช้ในการปฏิบัติได้ ตามศาสตร์วิชาเปิดโลก การทรงกายจักรพรรดิ เราสามารถจะทรงกายจักรพรรดิได้ ก็ต่อเมื่อเราสามารถปรับสภาวะจิต ให้เข้าถึงกายทิพย์ ตั้งแต่กายเทวดาเป็นต้นไป คุณสมบัติพิเศษของกายทิพย์ คือเมื่อเราทรงกายเทวดาหรือพรหม เราก็ทรงเครื่องจักรพรรดิเข้าไปอีก ซึ่งจะทำให้มีกำลังบุญมาก เครื่องทรงจักรพรรดินี้ ก็จะทรงที่กายทิพย์ ตั้งแต่ชั้นเทวดาขึ้นไป ตราบใดที่อารมณ์จิตยังไม่ตก สำหรับผู้ที่ฝึกบ่อยๆเข้าจนชำนาญแล้ว ก็จะสามารถทรงเครื่องจักรพรรดิเป็นปกติไปเลย เวลาไปที่ไหน เมื่อเราทรงกำลังบุญเปิดโลก รัศมีจะแผ่ในโลกทิพย์กว้างไกล การสัพเพ มีกำลังมาก เรียกได้ว่า หากจะชำนาญในวิชาขั้นสูงของวิชาเปิดโลกได้ ก็ต้องฝึกทรงเครื่องจักรพรรดิให้ชำนาญ ที่สำคัญ อารมณ์ต่างๆ อย่าไปหมายมั่นว่า ฉันจะทรง ให้เราทำอารมณ์ใจให้สบายๆ พยายามทำใจให้ถึงสภาวะของกายทิพย์ ที่อธิบายไว้แต่ขั้นต้น ชั้นเทวดาขึ้นไป ทำไปเพื่อความดี เพื่อความระงับกิเลส เดี๋ยวก็ได้เองถึงเอง การทรง คือการทรงคาถาจักรพรรดินั่นเอง คาถาจักรพรรดิ หลวงปู่เข้าถึงได้หลายระดับ เมื่อเราเข้าถึงระดับที่ทรงคาถาจักรพรรดิ จนเป็นอารมณ์ เราไม่ต้องมานั่งไล่กายทิพย์ เพราะศีล อารมณ์ สภาวะ กำลังบุญ พระไตรรัตน์ อยู่ในคาถาจักรพรรดิหมดแล้ว ขอเพียงทำใจให้สบาย นึกถึงหลวงปู่ ขอบารมีท่าน ตั้งท่านเป็นอารมณ์ พระพุทธเจ้าทรงเครื่องมหาจักรพรรดิ อยู่บนหัว หลวงปู่ทวดอยู่บนบ่าซ้าย หลวงปู่ดู่อยู่บ่าขวา ภาวนาคาถาจักรพรรดิให้สบายสบาย อารมณ์สบายสบาย คาถาจักรพรรดิ เป็นอารมณ์ ยิ่งดีเข้าเท่าไหร่ โดยไม่ต้องสนใจว่าถึงไหนถึงไหน เดี๋ยวก็ค่อยๆส่งได้เอง